เอ๊ะมื้อนี้พวกค่อย หมอนัดไปฮับยา แต่เช้าจนค่ำป่านนี้ยังบ่มาอยู่ หรือว่ามันไปทอดน้ำมูแล้วบ่ ลอยไปแฮ่ๆแล้วนี่น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมานี่แล้ว สิจัดสุดใหญ่ให้มันจักสุดก่อน
โอ้ย เมื่อย
เจ้าไปเฮ็ดหยังมาเนี่ย
โอ้ย
คือเหียท่วมตัว
เอา ข้อยก็แล่นนำรถสองแถวตัวเนาะ
ไปเล่นนำเพยังรถซ่องแถว
เอา ซอยครอบครัวประหยัดเข้าใจว่าแล่นตามรถสองแถว ค่ารถมันสิบบาทพุ่นน่ะ
เป็นหยังเจ้าคือมาโง่คักแท้
เอา เจ้าคือมาว่าข่อยโง่จังซี่บาทนี่ข่อยเฮ็ดเพื่อครอบครัวเด้นี่
เป็นหยังเจ้าคือบ่เล่นนำรถตุกตุกประหยัดกว่ากันตั้งร้อยยี่สิบบาท
เออ กูคือคิดบ่ได้วะ
เป็นหยังเจ้าคือไปเล่นนำรถซ่องแถวประหยัดกว่ากันสิบบาทหนึ่ง
อืมอืม ตบแห้งเว้ย เออ เดี๋ยวมื้อหน้าข่อยสิไปแล่นตามรถเหมา
แล้วรถเมามันเท่าไหร่
รถเหมาสามร้อย
โอ้ขันเจ้าเล่นตามเดือนนึงนี่ ประหยัดตั้งเก้าพันบาทพุ่นเด้
โอ้ ถ้าข่อยแล่นตามเบิดปีนี่ รวยเลยที่เฮาน่ะ
ฮันเนียว นี่ละเขาจังเอิญว่าขนสลัด
โอ้ <laughs> เอ้สวรรค์นี่ส่งเฮามาคู่กันอีหลีเนาะ
แต่ว่า เจ้าไปเอายาโรงพยาบาลใดไปที่เซาฮอดคำ
เอ้า เขาก็ให้ไปเอาอยู่สองสามเนาะ หมอว่าน่ะ
แล้วเจ้าไปไส้ต่อ
ก็กลับบ้านนี่เด้
ขิวไล่ตี
บ่หลายเด้ล่ะ ไปฮอดข่อยก็ได้เลยเด้ล่ะ
แล้วเจ้าไปเอาฮอดไหน
เอาไปเอาฮอดช่องสามตามหมอบอกพุ่นแล้ว
แล้วซองซ้ำเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
ช่องสามก็อยู่พระรามสี่พุ่นแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะไปเอาฮอดพุ่นนะ
เอ้อ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ตึก มาลีนนท์ทาวเวอร์พูดแนว ช่องสามอ่ะ
โอ้ยแล้วค่ารถเท่าไหร่เนี่ย
ไปกลับกว่าพันหนึ่งแล้ว บ่รวมค่าสองแถวเด้
แล้วเจ้ามาประหยัดกับซองแถวสิบบาทนะ
แม่น
แล้วไพ่เอายาให้เจ้าเนี่ย
ก็เอาน้ำรปภนี่ ข้อยก็ไปบอกเขาว่า ขอยาเลยครับเขาก็หยิบยาให้รวดดิ
ยายังมันเนี่ย
ยาพารานี่
โอ้
ไป ผิดไหม
เห็นยังอีกปะเนี่ย
ผิดร่างกายเดี๋ยวไปแล่นน้ำรถเหมาไง
เออเล่นน้ำรถเมาให้มันร่ำมันรวยเด้อ ตามสบาย
เออ ไป รถเหมาแล่นน้ำรถเหมาเลยสามร้อยเว้ย ไป วอร์มเฮา ไปเว้ย